จะ
ไหน
จุดนั่งไง
ไหน
นั่งไข่ไก่เต็มเลย
เชิญเชิญเสด็จค่ะเชิญเชิญ
เอาร้อยเหรอ
ออกมาเด้อจะไปตายายวันนี้
โอ้ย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 ออกไปเลย
เอาโว้ย
ไหนดูไข่ก่อนมีกี่ลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดลูก
โอ้หมดกัด
ถือให้ให้นู่นให้กล้องดู
พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปสิเมธัมมังปสิเมสังฆังปสิเม
อ่ะ
ถ้าใครถูก ถ้าถูกแล้วสำนึกถึงบุญคุณก็ให้ถูกตลอดทุกงวด
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุอาจารย์สาธุ
เออ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
เออ
ทำไมมันขึ้นกับใครทำไมอ่ะ
ไข่มันเต็มเลยน่ะ
เอามา
โอ้ยเจ้าแม่จ๋า
อยากจะสอนกำลังจะ
ไหน
จุดนั่งไง
ไหน
นั่งไข่ไก่เต็มเลย
เชิญเชิญเสด็จค่ะเชิญเชิญ
เอาร้อยเหรอ
ออกมาเด้อจะไปตายายวันนี้
โอ้ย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 
โอ้ย
ไหนดูไข่ก่อนมีกี่ลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดลูก
ฮะ
เจ็ดลูก
เด็กลูกเอาไว้มาป้องตา
เจ็ดลูก
จ้ะ
เธอนะ
หนึ่ง สอง สาม เจ็ดลูกจริงๆโอ้
เจ๊เจ๊
เจ็ดเจ็ด
อะไรยายเจ็ดเจ็ด
เอาไปให้มันใคร
ยายบอกว่าเจ็ดเจ็ด
เอาไปให้มันใครทางโน้นเลย
เออยังโมจริงโม
เอ็มจำไม่ได้บ้านไหน
จับเป็นบ้านเห็นจ้ะ
เจ็ดลูกเจ็ดเจ็ด อาจารย์โกยมาพอดีอาจารย์
ครับ
นี่กำลังจะเอาไข่ออก
ใคร
ไก่เข้ามาไข่อยู่ในนี่เจ็ดฟอง
เป็นทอง
เออ
เจ็ดฟอง
ใครแน่
เออ
ไก่
ไข่ไข่ไก่วันนี้วันพระด้วย
มาขายทุกวันเลย
วันนี้วันดีวันพระด้วยวันนี้
อืมวันพระ
แต่ไอ้นี่แม่ผม
วันดีด้วย
อืมดี
ก็เคยไงไง
ว่า ไม่ถูกกลางคืนแล้วจันทร์ควบ
นี่นี่อย่างนี้โปรใหม่ เอาก็
จันควบ
คือวันจันทร์และพระจันทร์เต็มดวงคือจันทร์ควบ
อ๋อ
แล้วขึ้นสิบห้าค่ำขึ้นเตก่อนเนาะนะก่อนชุดมุนนี่มันขึ้นแรมแหละ
เรมเฮ ห้าหกเจ็ด
สิบห้าค่ำ
เห็นไหม ขึ้นสิบห้าค่ำ วันเพ็ญไอ้คือจันทร์จันทร์มันเต็มดวงพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็ตรงกับวันจันทร์อีก
อืมอืม
เอ้ยตายยายเว้ย
อืม
เออเออโอ้เราลอตเตอรี่เท่า
เอาอาจารย์นะ สาธุสาธุอาจารย์ไหว้ด้วยไหมล่ะ
เมื่อพูดทำไปเดี๋ยวมันจะ ตลับยอม
ก็อ๋อ เดี๋ยวให้อยากจะสอนไหว้ก่อน
มือก็เอาจริงหมดเลยตายยาย
สาธุสาธุตายาย ไข่ไก่เจ็ดฟอง
หมดนอนนั่งนี่เอง
เสียมาคนเดียวบ่
มาคนเดียว เจ็ดฟองเจ็ดเจ็ดเจ็ดหรือว่าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดหรือเปล่า ไข่เจ็ดฟองมาไข่ไว้เนี่ย ไข่ไก่
อืม
มีสี่แปด มีแต่สามสี่ทั้งหมดเลย
ทั้งในกับสามสี่อีกวะ อืม
นี่ลูก
อืม จักใบสามสี่
หลายอยู่
อืม
อืม
อืมสามสี่ทั้งเบิดเลย
อืมสามสี่ทั้งหมด
หลายชุด
<laughs>
<laughs>
มี
อืม เลขอะ อืมสามสี่สามสี่สอง ศูนย์สามสอง ศูนย์สามสองเจ็ด
เจ็ด
สามสี่
สามสี่
สิบสองล้าน
เออ
ศูนย์สามสองเจ็ดสองสี่สิบสองล้านตัวนี้ก็
อันนี้อันนี้อันนี้ก็ สามสี่
ตัวนี้ก็
<laughs>
แปดสองสองศูนย์สามสี่ เออมีแต่
อันนี้ก็สามสี่
ลงท้ายด้วยสามสี่ทั้งเบิด <laughs>
<laughs> มาแค่
มักแห้งสามสี่ฟันจะได้จังใดสามสี่
ฟันบุ
อืมเลขสามสี่เอามาจากใด
มันมันจิตสำนึกนะมัน
อ๋อมันชอบ
มันโชค เป็นปริยายแล้วมันคลองโจงที่
อืม
ที่เราฟันด้วยนะ
อ๋อ
อืม ก็เลยอยากซื้อก็เลยซื้อ
อยากซื้อก็เลยซื้อไว้เลย
อืมอืมซื้อแต่สามสี่
คือชอบตัวนี้เลยสามสี่สามสี่
อืมชอบตัวนี้ แล้วก็
ครับ
ไอ้ปินมันก็บอกนะงวดนี้
ปริน
เออน้องปินอ่ะน้องน้องน้องแป้งอ่ะ
อ๋อน้องปรินน้องน้องน้องแป้ง
เออ มันบอก
น้องน้องแป้งบอกตัวใด
น้องปินน้องปินมันบอกเมื่อเช้านี่ก็มาบอก
บ่
วันก่อนก็บอกกับตาเขา
อืม
บอกว่า หนูอยากได้ชุดสีขาวยาย หนูบอกเลขยายว่าย่าว่า
อืม
สี่นะสี่ห้าแปดนะ
สี่ห้าแปด
เออ
อืม
เด็กน้อยตามภาษามันเนี่ย
<laughs> นี่ ครับ
ถามไปถามมาบอกชู้ชู้นะ <laughs> สู้สู้
<laughs> น้องปิ่น
อืมน้องปิน
น้องปิ่นชอบชอบสี่ห้าแปด
น้องน้องปินเออน้องน้องน้องแป้งนะน้องแป้งที่เคย
อืม ครับ
บอกถูกได้ไงให้นะ
อืม
เออก็ยังติดใจอามุดเขาตัว ยังมุดเขาอืม
เออ ให้หนังสือเขาประจำ
อืม
ไปให้หนังสือ
เออเขาก็อยู่บ้านตัวนี้อืม
<laughs> เออ
ไม่ได้ไปเรียน
อืมน้องแป้ง
รู้เต้รู้เต้ว่าพวกคิว
ไปยายสวัสดีครับสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สองร้อย
สองร้อย
สองร้อยสองร้อย
นะฮะ ให้มาสองร้อย
<laughs>
ถามว่า
เอาหมวกเอาเอาหมวกก่อนเดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นกล้วย ต้นกล้วยประหลาดนะครับที่มันออกยอด สามยอด ฮะ
สอง
สองยอดว่ะยาย
ทำไมสามเร็วแท้
บอกต้นกล้วยมัน
มันมีสองเอง
สวยมากใช่ไหมยาย
ไปดู
เอานอนโรงพยาบาล
ยายบอกว่าสวยแล้วก็ไปดูมันมันสวยว่ายายอีก
ย ยายโอ้มันสวยกว่ายายพูดอีก ต้นกล้วยประหลาดสวยกว่ายายพูดอีกเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับเผื่อจะได้โชคได้ลาภเนาะวันนี้ โอ้ ทางคือมุดป่ามุดดงแต่ยาย มีแต่กอไผ่เลย มีแต่กอไผ่เลยไปยายไป ไปเดินไปดูเราดูของต้นกล้วย
ไอ้คำบอกบอยดบอยกี่ได้อะไร
ดอกจะเดือแปลว่า
แน่เนี่ยนี่คือระฆังทุก
ต้นไผ่ต้นไผ่ โอ้ยน้ำหลายแท้ โอ้ยมุดปลามุดปลา หาโชคหาลาภให้กับ เอฟ ซี ไป เดินกันเป็นแถวเลยนะครับวันนี้ เพื่อจะไปขอเลขเด็ด กับ ต้นกล้วย
คนแก่ที่
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็วิ่งแถวนะ
ดื้อเนาะ
ไหนต้น อ๋อออกสองยอด ต้นกล้วยสองยอด ฮะ
เออฟาแฟต
อ๋อต้นกล้วยฟ้าแฝด
เออเออยุ่นก็มาอีก
มันเคยมีไหมแบบนี้ต้นกล้วยฟ้าแฝดนี่
นี่หายากนะ
หายากวะ
หายากเออ
โอ้
เนี่ย
สองยอด
นี่ยอดหนึ่ง
ต้นกล้วยฟ้า
นี่ยอดหนึ่ง
อืม
โอ้ต้นกล้วยฟ้าแฝด นี่
พวกใครดอกไม้มาวางนั่น
ยาย ยายพวกยายสองคนเลย
มีดอกไม้ด้วย
อืม
สองยอดเนาะนี่นี่ยอดหนึ่งข้างบนแล้วก็ยอดข้างล่างไม่เคยมีนะ
ครับ ตามหลักตรงนี้มันจะเป็นกาบกล้วยแต่มันเป็นยอดอันนี้ก็โผล่ยอดหนึ่ง
ไม่ไอไอไอยอดหลังเนี่ยมันจะขึ้นสูงกว่าไอยอด
อืม เนี่ย
ยอดยอดก่อนเนี่ยมันจะออกเป็นใบใหญ่แล้ว
เออ
บ่
ยอดยอดหลังเนี่ย ดูนะ
เนาะ
อืม
เพิ่งออกใบ
ตัวนี้ตัวนี้ยอดหลังบ่
เราดังว่าต้องเวลาเก่าอันนั้นเด้ย
ยอดหลังมันจะขึ้นแซง
นั่นแหละ
อืม
ฮานอยหมุน
บ่มุนเวียงสละเวียงทมไว้นี่อันนี้เวีย
ใบทำไมเป็นอย่างนี้เนาะใบเล็กๆเองเนาะ
กี่ใบตะอุดกี่ใบนี่
นี่นี่
อันนั้นกรอยน้ำบุตร
เออเดี๋ยวดูหาดูตัวเลขก่อน
ก็มือตาม ตามนี่มันตามสันนิษฐานคืออันนี้หมุน
นี่หมุน
นี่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 มุน
ว่า
อืมยายดูตัวเลขเหรอยาย
นี่นี่ ตัวแรกก็ไม่เห็นเห็นแต่ต้นกล้วยไง
ก็นับตามใบเอา
เห็นแต่ต้นกล้วย
เห็นแล้วนี่ศูนย์แปดนี่
อืม
นี่
ไหนตะอุด
นี่ศูนย์นี่แปด
ศูนย์แปด
อืม
โอ้มากับสายฝน
อ่า
นี่ศูนย์นี่ยาดิศูนย์ นี่แปดนี่ศูนย์นี่แปดอืม
ศูนย์แปดอ้าวเพิ่งปลูกวะนี่เพิ่งปลูกแล้วนี่
อันนี้เจ็ดนี่นี่เจ็ดนี่ห้านี่
เอาเด้อฝนตกแล้วไปดูเลย
ฝนตกแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ต้นรถ
ฝนตกแล้วไปแล้ว ต้นกล้วยสองยอด ฝนตกยาย
เฮ้ยตกแน่ใคร
ยายฝนตก
ใครจะอุ้เอาใครจะอุ้ที่บ้านอุ้บ้านอุ้
อ๋อมีไม้ไผ่ด้วยยาย
อืม
อะไรยายจะแบกไม้ไผ่บ่
ไม่
เฮ้ยฝนตกแรงแล้วฝนตกแรงแล้ววันนี้มากับสายฝน ฝนตกทุยทุยเจ้าทุยดูทุ่ง ฝนตกทุยทุยเจ้าทุยดูทุ่ง ครับฝนตกครับ ยาย
เอาเงินสมัยสมัยเลย
ตามหาอาจารย์โกยไปทางไหน
จะมาจากเบอร์นู่น
เห็นเดินอยู่เมื่อกี้นี่
นะ
เห็นเดินอยู่เมื่อกี้ไปทางไหน
นู่น
ไปโน่นละ
มันมันมันก็ รู้เหมือนกันเนี่ย
เออ เดินไปทางโน้นละ
อืม
อ๋อแล้วไปตามหาอาจารย์ก่อนเด้อ
ไปดูเถอะ
นะแต่ว่าฝนตกวันนี้ เลยอาจารย์โกยเลยมาทำเลขสูตรคำนวณ นะครับ อืม
สู้น้ำหนึ่งให้ได้
อะไรครับอาจารย์ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับคุณผู้ชมรอสักครู่ อาจารย์โกยกำลัง ดูตำราอยู่นะครับ บอกว่างวดนี้จะให้เด็ดๆเลย ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตที่จะเปิดเผย
ความลับมีตัวของตัวเขมร
อ๋อครับ อาจารย์มีดินสอแล้วก็มีสมุดเล่มใหญ่มาด้วยด้วยเนี่ยวันนี้ ดินสอศักดิ์สิทธิ์ด้วยวันนี้
เสกมาแล้ว
เดี๋ยวจะปลุกเสกจะได้เป่าพ่วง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  ไหนอาจารย์เลขอะไร ทำไมมีโอ้มีสูตรคำนวณแบบแบบใหม่ด้วยวะอาจารย์ มีตัวขอมด้วย อ่ะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับคนสุรินทร์ทีวีด้วยนะครับวันนี้ผมมา หาอาจารย์โกยนะครับหวังว่าจะได้ ตัวเด็ดเลยเพราะว่าวันนี้ฝนตกเนี่ยเดี๋ยวให้ดูอากาศฝนตกครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนก็ตกแรงด้วยวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์โกยดูก่อนดูตำราก่อน ตำราเล่มใหญ่ ตัวหนังสืออาจารย์โกยสวยนะเนี่ย
อืมนี่สวยแล้ว
อาจารย์จะสรุปใช่ไหมวันนี้
สรุปเลย
สรุปเลข
สรุปเลข
อาจารย์จะสรุปเลขให้นะครับวันนี้สรุปเลขโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี ทุกท่านเลย
อาจารย์จะมองเห็นนั่ง
อ่า มืดบ่อาจารย์
มืดไหมอาจารย์
มองเห็นไหม
ไม่มืดไม่มืด
ฮะ
ไม่มืด
ไม่มืดมองเห็นอยู่เนาะ
มองเห็นครับ
แต่ เอฟ ซี มองไม่เห็น
ต้อง เปิดไฟ นี้จะสรุปให้
อาจารย์โกยกำลังจะเริ่มทำ
จะสรุปให้
อืม
จะสรุปให้เลยเลขงวดนี้นะอาจารย์โกยบอกจะสรุปให้เลย
อืม อาจารย์เคยสรุป
สรุปชัดๆสรุปเด่นๆ ไม่เคยบอกใครมาก่อนนะ เลขตัวนี้
ผมไม่เคยสรุปให้ใครหรอก
ไม่เคยสรุปให้ใครด้วย ใช่ไหมอาจารย์โกย
ครับ
อาจารย์โกยว่าบอกเคยสรุปให้ไผเด้อเลขนี่ งวดนี้สิให้เป็นเทื่อแรกเทื่อแรก ใช่ไหมคุณยาย ใช่ไหมคุณยายฝันแม่น
ยาดิ เกเกมหูไม่ค่อยดี
ยายหูตึง
อืมต้องเสียงดังๆ
ต้องตะโกนเอา ใช่ไหมยาย
ยายไม่ได้ยินเสียงดังๆ
ยายได้ยินไหมโยย
<laughs>
โยย ได้ยินโบ เออ นะเริ่มแล้วนะครับอาจารย์โกยเริ่มสรุปเลขแล้ว เดี๋ยวจะสรุปให้ เอฟ ซี ทุกท่านแหละงวดนี้
จานมาตรงนี้ไม่ดีเหรอนี่สว่างนี่นั่งตรงนี้นี่เก้าอี้ก็มีอยู่
ให้ไม่เยอะ มีสี่ มีแปดมีสี่มีแปดมีห้า นายอาจารย์ นะ
นี่ ขั้นตอนสุดท้าย
ฮะ
นี่ขั้นตอนสุดท้ายอยู่ตรงนี้
ขั้นตอนสุดท้าย ที่เขียนให้ มีสี่มีสองมีห้า
สี่สองห้า
สี่สองห้า คือสรุป
สรุป ถอด
ถอดจากไหนอาจารย์
ถอดจากตัวนี้
ถอดจากตรงนี้
ไม่ไม่ นับตั้งแต่เบื้องต้น
ฮะ
นี่ ผมจะถอด แต่ละเดือนแต่ละเดือน ผมถอดมา
ถอดแต่ละเดือนออกมา
ครับดูดิเปิดให้ดู
อ่ะเปิดดูก่อนนะ อ่ะให้อาจารย์เปิดก่อนนะครับคุณผู้ชม เออนี่มีไฟสายแล้ว
อืมได้ใช้แล้ว โอ้ก็สมุดนี่ดั้งเดิมเลยเนาะเก่าแก่เลยเนาะเก่ากึกเลยโบราณมากเลย
เก่าจริงๆ โบราณประมาณห้าสิบปีแล้วสมุดนี้
ห้าสิบปีแล้ว
เดี๋ยวอาจารย์กำลังเปิดอยู่
ครับ หาไม่เจอ ต้อง ทีหลังต้องเขียนสารบัญแล้วก็ติดสแตมป์อยู่ฝั่งนี้
โอ้ฝนตกวันนี้มันค่อนข้างที่จะหนาวหนาวเนาะยายเนาะ
หนาวหนาวได้
อ่ะอาจารย์เดี๋ยวให้อาจารย์โกยกำลัง
หายังไม่เจอครับใจเย็นๆครับ
อ๋ออาจารย์โกยบอกว่าใจเย็นๆอยากได้ของดีต้องใจเย็นๆ
เปิดไปเลยนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้นี่
ไม่ใช่
อยากได้ของดีต้องใจเย็นๆเดี๋ยว
เปิดเลยเออเปิดดูก่อนไปเรื่อยๆเออ
นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้
ฟันธงให้
นี่นี่ยังไงเปิดที่ละแผ่นมันจะเจอบอก
โนก็คือเปิดไปเรื่อยๆถ้าเปิดเร็วอย่างนั้นมันก็
จะ
พังสมุดหมดแหละ
ไอ้พังสมุดดินสอหมดเลย
อ๋อ
นี่
นี่อ๋อไหนอาจารย์
นี่
สีแดงวงที่หรอ
วงให้แล้ว
อันนี้
วงตรงนั้นอ๋อ
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ คือสรุปสรุปให้
อ๋อ สรุป
วันที่หนึ่งเดือนสิบวันที่หนึ่งเดือนสิบ ทุกครั้งเลยนี่อ่ะ
อ่า อืม
มันจะออกเลขนี้นะ
อ๋อ
เดือนเก้าตัวอาจารย์
คือมีที่มาของ เลข ไหน
อืม
คือวันที่หนึ่งเดือนสิบ
อันนี้
เดือนเก้าไหนอาจารย์
เดือนสิบคือจะออกเดือนสิบ
เก้า มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเดือนเก้า
เก้า
เออเดือนเก้า
เดือนเก้า
ผมล่วงหน้าไปก่อนทั้งนั้น
อืม
ให้แล้ว
อืมให้แล้ว คือให้เดือนเดือน
สรุปเขียนข้างๆนี่เลย
ไม่ผมสรุปอยู่ฝั่งนี้แล้ว
อืม
นี่ให้ดูที่ผมเอาข้อมูลมาจากตรงนี้และข้อมูลมาจากตรงนี้
อ๋อ ตรงนี้คือเดี๋ยวก่อนนะ
และข้อมูลมาจากตรงนี้
ตรงนี้คือนี้สี่สี่สี่
มีแต่เลขเบิ้ลเบิ้ลเท่านั้นแหละ
สี่สี่สองแล้วก็มาตรงนี้
อืม
<coughs> มาตรงนี้
ไม่ต้องซื้อหมดเลยเดี๋ยวผมจะสรุปให้
มาตรงนี้ ก็คือศูนย์เก้า
ศูนย์ เก้าสอง
สอง
เจ็ดแปดแปด
เจ็ดแปดเจ็ดแปดแปด
แปดสี่สี่
ครับผม
แปดสี่สี่
หกเจ็ดหก
หกเจ็ดหก
อืม
อืม
มันจะออกเลขทำนองนี้แหละ
ก็คือสรุปมาแล้วสถิติ
ครับ
ของปีสี่ห้าปีที่แล้ว
ครับ
ย้อนหลังใช่ไหม
ครับ
อ๋อย้อนหลังสี่ห้าปีที่แล้วก็คือ
อ๋อนี่
ดูพศดูพศหนึ่ง
เออพศ
สองห้าสามเจ็ด
พศสองห้าสามเจ็ดเลขออกตัวนี้
สองห้าสามแปด
สองห้าสามแปดออกตัวนี้
สองห้าสามเก้า สองห้าสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สองห้าสี่สอง
สี่สอง
ครับ ผม
อืม
อยากจะบอกให้ถูกทุกคนนะ
อืม
ครับ
คือสถิติเลขย้อนหลัง
ครับ เหมือน
เมื่อพศสองห้า
ตั้งแต่
สองห้าสามเจ็ด
สามเจ็ดสามแปด
สองห้าสามเจ็ด
ถึงสี่สอง
สามเก้าสี่หนึ่งสี่สอง
สี่สองอ๋อ
ผมจะย้อนยุคให้
ย้อนยุคให้คือคัดออกมาแล้วคือตัวนี้
คัดมาแล้ว นี่กลั่นกรองแล้ว
นี่ นี่กันกองมาแล้วคือตัวนี้
สี่สองห้า
คือตัวนี้กันกองมาแล้ว
ครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องสนใจหรอกโอ้ย
อืมตัวไหนไม่ต้องสนใจตัวที่กันกองมาไว้อ่าโอเค
ตัวนี้ไม่ต้องสนใจ
ตัวนี้ไม่ต้องสนใจ
ตัวนี้ตัวนี้ไม่ต้องสนใจ
ตัวนี้ไม่ต้องสนใจ
เขาอันนี้เน้นเลยเน้นเน้น
เน้น
เน้น
เน้นสี่สองห้าเลย
เน้นเน้นเลย
ครับ
นี่คือสี่สองห้า
ครับ
คัดเป็นตัวได้ไหมอาจารย์
คัดเป็นตัวนะ
อืม
ก็คัดมาแล้วอันนี้สี่เด้ง
อืม
นี่ก็สองยกออกมาสองมีหนึ่งตัว
อืม
แปดมีน้อย
อืม
สองมีน้อย
อืม
ห้ามีเยอะกว่าเพราะห้าตัวคอมเมนต์ผมที่ไปเอาตัวนั้น
อืม ครับ
ว่าเลขห้ามันต้องออกมาแน่ที่มันออก
ห้างวันนี้ออกมาแน่ๆครับ
ครับเพราะมันออกห้าศูนย์แล้วไง มันต้องติดปลายนวมมันกัน
ห้านี้ต้องติดไปนวมเลย
ติดปลายนวมมา
อาจารย์ชอบคือชอบห้าเลย
ไม่ใช่ชอบมันไม่ได้อย่างนั้นนะ
มันได้ตัวนี้เลย
ครับ
ได้เลขห้าเลย
ครับ
งวดนี้ยังไงก็ต้องได้เลขห้า
มันต้องมีเลขห้า
ตัวเลขอื่นเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ผมเดี๋ยวผมก็คืนนี้ผมก็ กากบาทออกหมด
อืม
กากบาทเลขที่มันออกไม่ออกนะ
อืม
นี่ผมสรุปจากนี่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 
เออเออ
แล้วเป็นตัวนี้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 
มา อืม
แล้วก็สรุปอีกรอบหนึ่ง
ถอดออกมาแล้วได้ตัวนี้
ได้ตัวนี้
ได้สี่ได้สองได้ห้า
ครับ
เขียนตัวสีแดงๆเลยจ้ะ
คือคือตัวนี้คือคือจะจับเป็นคู่ไหมหรือว่า
ให้ไปเลยใช่ไหมหรือไง
ให้ ให้ซื้อให้ซื้อตามนี้เลยสี่สองห้าเลยตัวนี้เลย
ให้เลย ครับเต็มเต็ม
สี่สองห้าเต็มเต็มเลยเอาเขียนเรียงสวยๆสิอาจารย์
ครับ เขียนแบบนี้เนาะ
สี่สองห้าเอา
ครับสี่สองห้าเลยอ่า
เรียงแถวหน้ากระดานตอนหนึ่ง
ครับเรียงแถวหน้ากระดาน
หนึ่งกยเขียนหนึ่งกย
ตรงเลย
อืม
อุ้ยไม่มีกระดาษผมฉีกไปก็
โอ้เดี๋ยวได้เอาใหม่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 เอากระดาษเล่มใหม่
หลักฐานผมก็หมดอีก หลักฐานผมก็หมดอีก
เอากระดาษเออนี่ ฟันธง
ทุกวันนี้ใช้แต่คาถา
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พระสัมสัมวิสเทพะทุติยมปิพระสัมสัมวิสเทพะตติยมปิพระสัมสัมวิสเทพะ
อ๋อเสกคาถาก่อน อ๋อเป่าคาถาก่อน เป่าละ สี่สองห้า
สี่สองห้าอืม
เจ็ด
เจ็ดเก้า
เก้า
โกยอาจารย์โกย
ลายเส้น
อืม
อืม
อืม เอออ่ะ
นี่เลยให้ตัวนี้เลย
ครับสรุปมาแล้ว
สี่สองห้าสรุปออกมาแล้วถอดออกมาแล้วเจ็ดเก้า สี่สองห้าเจ็ดเก้า
ครับ
อืม หมดกัด
ถือให้ให้นู่นให้กล้องดู
พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังสิเมธัมมังสิเมสังฆังสิเม
อ่ะ
ถ้าใครถูกแล้ว บิดเบือนความจริง ว่าไม่ถูก ขอให้ไม่ถูกตลอดชีวิต
อืม
ถ้าถูกแล้วสำนึกถึงบุญคุณขอให้ถูกตลอดทุกงวด
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุอาจารย์สาธุ
เออ นี่เลขอาจารย์นะครับเลขอาจารย์โกยครับ
อืม เรียกอาจารย์โกย
อืมแล้ว
ให้แม่นๆเออ
แน่นๆครับ
แต่ทำไมผม ให้ ห้าสองห้าแล้วไปดูที่หลักกิโลทำไมมันเป็นหนึ่งห้า
อ่า
มันเพี้ยนของผมไหมเนี่ย
อืมได้เพี้ยนอันนั้นเสื้อเฉย
นั้นไม่มันอยู่ในหลักกิโลไง
ๆเออหลักกิโลอยู่นู่น
อยู่ไหน
ท่าตูม ท่าตูม
การ์ตูนบอก
ท่าตูมสุวรรณภูมิ
โอ้ท่าตูมสุวรรณภูมิที่หลักกิโลใหญ่ๆจอมปลวกใหญ่
เออ ดังๆกันแหละมันออกเหลือหนึ่งห้าคนเยอะ
นั่นแหละเขาบอกว่าเหลือนอกนั้นออกหมดแล้วเหลือหนึ่งห้าอย่างเดียวไม่ออก
ออกจากท่าตูมไปสุวรรณภูมิหลักกิโลที่เท่าไหร่เราไม่รู้อืม
อืม อืม
พี่น้องทั้งหลายครับ ให้ถูกเด้อ
อืม ให้ถูกเด้อ
เด้อ ผมจะได้โดดเด่นดังแต่ผมลืมบ้างไม่ลืมบ้างแต่ท่านทั้งหลายที่ดูในตรงนี้ท่านอย่าลืม
อ่า อืม ครับ อย่าลืมอะไรอาจารย์
อย่าลืมคำว่าคำว่า ซื้อและตั้งใจและคิดถึงผม
อืม
ให้ซื้อแล้วตั้งใจให้คิดถึงอาจารย์โกย
ครับ
ครับ
แค่คิดหลับตาแป๊บเดียวแล้วก็หยิบลอตเตอรี่ก็ได้ซื้อหวยก็ได้ให้แต่คิดถึงแต่ห้ามลืมนะ
อืม อืม ห้ามลืมเวลาถูกแล้วห้ามลืมอาจารย์
ครับ
อ่า
ไหนเอาเอาเลขอีกตัวหนึ่งให้อาจารย์หน่อยเออนี่นี่เด้อ
ก็นี่แหละนี่แหละ
นี่แหละเลขอาจารย์นี่สองสี่โอ้ไม่ใช่
อืม
<laughs> สี่สองห้ากับเจ็ดเก้า
ครับอืม
สี่สองห้ากับเจ็ดเก้างวดนี้อาจารย์มั่นใจไหมมั่นใจไหม
ครับ มั่นใจเพราะบางครั้งผมไม่เปิดตำราวันนี้ผมเปิดตำรา
โอ้ อืม
ผมท่องตั้งแต่เมื่อเช้าผมรู้ว่าสติมันต้องมีใครมาหาสักคนแหละ
ต้องมีใครมาหาอาจารย์สักคน
ครับ
พอดีผมเดินมาเลย
มัน ครับ
อืม
นี่แหละครับ
ครับอาจารย์นี่แหละเรียกอาจารย์นี่แหละสรุป
อ่าอวยอวยเอออวยพรให้ เอฟ ซีหน่อย
เอาอวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนหน่อยให้ถูกหน่อย
อืม
มันโค้งสุดท้ายแล้ว
ขอพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ทุกท่านและทุกคน
อืม อืม
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
อืม
รุ่งเรือง
อืม
ในการงานและหน้าที่
อืม
อย่าได้มีทุกข์
อืม
มีเหตุมีภัยใดๆทั้งสิ้น
อืม
แล้วปรารถนาสิ่งใด
อืม
ให้สมดังหมายมุ่งมั่นปรารถนา
อืม
คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นถ้าคิดในทางที่ผิดล้มเหลวละลายถ้าคิดในสิ่งดี
อืม อืม
ความดีจงประกอบเกิดแก่ต
อืม
ัวข้าพเจ้าตอนนั้น
ครับ
ตัวข้าพเจ้าปรารถนาแล้วว่าอยากได้เลขนี้
อืม
ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ซื้อหวยก็ดี
อืม
ขอให้ข้าพเจ้าปฏิบัติดีปฏิบัติตัวดี
อืม
อย่าไปสร้างในสิ่งที่ไม่ดี
อืม
อย่าไปสร้างที่สิ่งที่มันล่อลับลับเล้น
อืม
ข้าพเจ้าขออวยพรให้ทีมงาน เอฟ ซี และทีมงานทั้งหลาย
อืม
จงมีแต่ความสุขความเจริญงอกงามในหน้าที่
ครับสาธุอาจารย์
ตลอดไปเถิด
สาธุสาธุสาธุสา
สาธุสาธุสาธุ อายุวันโนสุขังพลัง
ธุ
อันนั้นให้พรแล้ว
สาธุยาย
อันนี้ให้พรทาง
อืมทางเออทางอันนี้ไง
ทางในให้พรทางใน
เอออาจารย์ยิ้มยิ้มให้
อืม
เอฟ ซี หน่อยยิ้มสวยๆ
โอ้อาจารย์ยิ้มมานี่
ยิ้ม <laughs>
อ้ายคือยิ้มสวยแท้
ยิ้มให้ เอฟ ซี ดูดูกล้อง
คือยิ้มคือแท้อาจารย์
ยิ้มสวยๆอย่ายิ้มแห้งๆสิ
ยิ้มเปื่อยๆ
เออ
ยิ้มเปื่อยๆเออ
ยิ้มเปยเปยยิ้มเปยเปย
เออ
เอายายยิ้มหน่อยยาย
อย่ายิ้มดิ
เอ้ยยายยิ้มยายยิ้มแบบนั้นบ่
อืม
อะไรยาย
เคยมัน
ยายยกมืออะไรเมื่อกี้ยาย
อืม
ยาย
นู่
ยกมืออะไรเหมือนเลขห้านี่ ไหน
บางแสง
ฮะ
บางแสงเสียมุดเอ้ย
บางแสง
เสียอุด
อ๋อ
บ้านตรงนั้น เออ ตรงหลวงนั้น
เฮ้ยนี่ ช่วยจะด้วย
ก็
โอ้แต่
เออช่วยจะเลย
ยาย
นะ
ยายเอางวดนี้ถามยายก่อนยายได้เลขอะไร
โอ้ไม่รู้เรื่อง
ให้แค่ตัวนั้นเอง
นี่จะลงใจยังไม่รู้เรื่อง
ตอนตอนเช้าก็ เวลาผม
โอ้
ยายเป็นให้อะไร
ผ่านไปที่นาผม
แต่ก็ถูกบ่อยนะแต่ยังไม่รู้ซื้อ
นะแปดสองกับเจ็ดห้าของเลขยายเพิ่น
เลยถูก แต่ก่อนถูกบ่อยๆยายไม่เคยซื้อเยอะซื้อยี่สิบบาทยี่สิบบาท
บ่ยาย อ
ซื้อืเลขอะไรยาย
ม อืม
ซื้อเลขอะไร
แต่ก่อนซื้อก็ต้องงวดเลย
งวดนี้ไม่ได้ซื้อเลยเหรอ
โอ้ยังมัน โอ้ยไรเลย
đây
เพลงรถยังก็สู้
รถทักเก
รถแก้หน่อย
เอาจบแล้วเจ๊ค่ะ
มันเป็นไรยายมันเป็นไร
ชอบที่เราเหรอ
ฝันยาฝัน
ฝันเห็น
ฝันเห็นรถบ่
อืม
ฝันว่าไงยาย
ก็แห้งเราก็แห้งมาจริง
เออเห็นรถก็เห็นมาจริงๆรถ
ฝันเห็นรถก็เลขรถสองแปด
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ๆรถเรื่องผม เขาเคยเลื่อนนะลื่นลื่นนะ
นี่จดใส่ข้างหลังกัน
อืม
แล้วจดไว้ให้
ยายทำไมใส่ทองสวยแท้
โอ้ย ร้านทำให้อืม
เห็น
อืม
นี่ไงนี่ เลขนี้ยายนี่ นี่ สองแปดเจ็ดห้านี่
อืม
สองแปดเจ็ดห้านี่ นี่ นี่แหละเอายายเอาไปเอาไปเก็บไว้
ยายเอาไปเอ้ยเยอะเลยปุ๋ย
นี่นี่ยายนี่
เนี่ย
บอดบอดแกเด็กก็ด่านขน้อย
เอา ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าใส่หัวนอน
ใส่กระเป๋าเออ
สับไว้ดีๆ
เออเสียมุดเออใส่บันชุบันเรียบอย่างนี้
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ